ห้าสี่แรงมือสองของดีจาก JPT มาอีกแล้วนะครับรถไถมือสองของดี JPT NT ห้าห้าสี่ ห้าสี่แรงม้าชั่วโมงอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงดีขนาดไหนดียังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมบอกจากช่อง JPT Tractor นะครับวันนี้มากับหนึ่งนาทีกับ JPT นะครับซึ่งเรานะครับได้นำรถมือสองมาแล้วนะครับซึ่งรถคันนี้นะเราทำการเปลี่ยนกรองโซล่านะครับเปลี่ยนถ่าย กรองน้ำมันเครื่องกรองไฮดรอลิกนะครับรวมถึงนะครับทำเปลี่ยนลูกหมากนะครับทำสีรอบคันนะซึ่งรถคันนี้นะครับมีชั่วโมงการทำงานอยู่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับรถปิดผลิตปี สองพันสิบแปด นะครับเดี๋ยวเรารถให้ดูกันเลย เร่งเครื่องเลย ใบดันใบดัน ลง ยกขึ้น ลง พลัง ขึ้น วิดีโอ อีกเกียร์หนึ่ง วิ่งเลย คันนี้ไล่ได้ทุกเกียร์นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหมดไล่ได้หมดเลยนะนี่แรงไหมล่ะ โอ้โห ถอยมาเลย คันนี้นะครับ NT ห้าห้าสี่ ห้าสี่แรงม้ามาพร้อมกับใบดันสำหรับคันนี้นะครับพี่ที่ สองพันสองร้อยยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทอย่าลืมนะครับ JPT ไม่เคยกอไม้อะไรทำเขาบอกว่าทำ มีอะไรทุกชิ้นมีช่างบริการถ้าใครสนใจก็ทักเข้ามาได้เลย